พี่อ้น มาแป๊บนึงพี่ พี่อ้นมาก่อน
มีอะไรวะน้องโดนัท
พี่รีบปะเนี่ย
รีบดิเดี๋ยวต้องไปธุระต่อเนี่ย
โอ้พี่ อย่ารีบเลยผมมีอะไรให้พี่ดู
อะไรวะ
คลิปเด็ด
คลิปเด็ด
เด็ดสุด
จริงมัน
เด็ดสุดๆพูดตามตรง
มันเป็นยังไงอะ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในนี้
โอ้โหใช้โทรศัพท์ไม่เข้าหน้ามึงเลยเนี่ย
โอ้โห คืองี้พี่คลิปนี้นะถ้าพี่ดูนะแล้วพี่จะร้องว่าเจี๊ยก
เจี๊ยกอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหแม่งมีทั้งเดี่ยว
เอีย
ทั้งหมู่โอ้โห ครบจิบหาย ไปดูกันครับ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต
หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ
ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ
กำใจยิ่ง ไม่ลืมได้เลย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
ในวันที่ตัณหา ท้าโถมเข้ามาใส่
จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด
สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้
หากว่าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไป
แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่ พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด จะตอบแทนความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
เป็นไงพี่ คลิปผมเป็นไง
คลิปน้องโดนานี้สุดยอดมากๆเลย
สุดยอดเลยอ่ะพี่โอ้โห
เจ๊จัดไปสองเจ๊ยกไปเลย
เจี๊ยกเจี๊ยกเลยเป็นไงพี่โอ้โหบอกแล้ว
ยอดจริงๆ
คลิปผมอ่ะไม่ทำให้พี่ผิดหวัง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อๆไปของกนน.พี่กายเบอร์2เรานะครับจะปล่อยออกมาเป็นระยะระยะครับเพราะว่าทีมนี้นะฮะไม่มีคน
น่ารักอ่ะ
หน้าลาวครับไม่มีคน
นั่นแหละ
หน้าเละครับมีแต่คน
น่ารักอ่ะ
น่ารักครับ พี่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างพี่
บอกได้คำเดียวว่าน่าเหลือมากมากเลยอ่ะ
น่าเลือกมากๆเลยครับกนน.พี่กายเบอร์2เลือกกันนะครับ